อีกนิดนึงอันนี้ออกมาแล้วแต่ไม่ได้อัดไว้ตอนงัด เอาอย่างเงี้ยออกมันจะดีกว่ามันถนอมกว่า ไม่ใช่แบบใช้แท่งงัดงัดแบบฟุบเลยอย่างเงี้ยมันระบมเยอะ ทำใจดี เพราะว่าของหนูมัน เล็บมันหนา เศษเล็กเศษน้อยมันเข้าไปมันก็จะทำให้คับ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วลูก ถ้าอันนี้ออกก็คือจบแล้ว โอ้โหมันใหญ่มากหนู
ออกแล้ว
ออกแล้ว ใหญ่มากใหญ่กว่าเคสเมื่อกี้นั้นอีกพี่ตกใจ โอ้ยดีนะหนูกั้นนั่นน่ะลูกเอ้ย ถ้าหนูไม่นี่นะ คือแบบ มันจะแย่ไปกว่าเดิมอ่ะ โอ้ยดีดีหายแล้วลูกเอ้ย หายแล้วหายแล้วจริงๆถ้าใหญ่อย่างนี้นะ รักษาแผลอย่างเดียวลูก อ่ะทุกคนดูโอ้โหเนี่ยก้อนเบลเลอร์เลย
อันนี้จะต่อหรือพักค่ะ
ไม่ทำแล้วค่ะเนี่ยเสร็จแล้ว หมดแล้ว เนาะ ดีแล้วที่อดทนดีมาก เป็นลมวันนี้ดีกว่าทรมานในทุกๆวันจนเป็นปี เอาจริง เนี่ยแหละหายแล้วเห็นไหมต้องอดทนถ้ามัวบอกอุ้ยพักก่อนพรุ่งนี้มาทำแหมไม่ได้ละ ทีเดียว แล้วที่เราก็ตัดถึงรากถึงโคนหน่อย เดี๋ยว ใหญ่ไหมล่ะ
ตอนนี้ยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยใช่ไหมมองไม่เห็นแป๊บนึงแป๊บนึงขอหยุดเลือดก่อน
โห ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่กดให้ดูนะหนูเจ็บไหมนะ เจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บแล้ว
เจ็บไหม
ไม่เจ็บแล้ว
เมื่อกี้โดนไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
จี๊ดเลยนะอันนี้เลือด กดไม่เจ็บจับไม่เจ็บโอ้โหโล่งไปเยอะ โอเค เดี๋ยวพี่กดให้ดูนะหนูเจ็บไหมนะ เจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บแล้ว
เจ็บไหม
ไม่เจ็บแล้ว
เมื่อกี้โดนไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
จี๊ดเลยนะอันนี้เลือด กดไม่เจ็บจับไม่เจ็บโอ้โหโล่งไปเยอะ โอเค